สวัสดีครับ ใครๆก็เข้าครัวและผมโป้งกลับมาพร้อมกับเมนูไมโครเวฟนะครับ เรายังคงอยู่ในช่วง ไมโครเวฟเวอร์ชันนะครับผมที่ผมจะทำวันนี้คือ Garlic Bread นะครับเวอร์ชันไมโครเวฟส่วนผสมตามนี้เลยจ้ะ โอเคครับคุณผู้ชมอย่างแรกนะครับ ผมมีขนมปังฝรั่งเศสนะฮะหรือว่าบาเกตนะฮะ เป็นบาเกต ข้างนอก แข็งๆนิดนึงนิ่มๆไม่เอานะ เพราะว่าเราจะมาทำเป็น garlic bread แล้วก็ก็คือเราไม่ได้เข้าเตาอบดังนั้นไมโครเวฟเนี่ยมันมันไม่ทำให้ขอบแข็งได้เท่าเท่าเท่ากับเตาอบดังนั้น ใช้ ที่ค่อนข้างแข็งๆกรอบๆนิดนึงนะครับชีสผมจะใช้เป็น เม็กซิกันเชดดาร์จะได้ได้รสในตัวนะครับ ได้กลิ่นหอมๆนะฮะสไตล์เม็กซิกันด้วย ผมมีเนยนะครับ อันนี้เนยจืดเนยเค็มก็ได้แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับ อันนี้เป็นผงกระเทียมนะครับ หรือว่า garlic powder นะครับอันนี้ง่ายยิ่งกว่าง่ายอีกสมมุติว่าคุณผู้ชมอยู่ที่หอในมหาวิทยาลัยเนี่ย ก็แหมจะมาสับกระเทียมจะมาอะไรมันก็ลำบากเนาะก็เนี่ยแหละผงเลยครับจบอันนี้ผมมีพาสลีย์สับนิดนึงมีไม่มีก็ได้แล้วแต่อันนี้พอดีเราเจอในครัวเราเลยเอามาใช้ เริ่มกันเลยคุณผู้ชมเราจะรู้ว่าอร่อยและง่ายมีจริง โอเค คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะเอาเนยไปละลายในไมโครเวฟนะครับ ผมก็ละลายละลายไปประมาณครึ่งนาทีนะครับ แล้ว ปรับเวลาก่อน โอเค ครึ่งนาที โอเค ระหว่างนั้นผมจะ หั่นขนมปังให้เป็น แผ่นๆนะครับ มีหน้าตัดกว้างๆนิดนึงนะคุณผู้ชม ผมไม่เอาหนามาก เอาบางๆ นี่ เดี๋ยวเราจะได้ นี่ มานี่คุณผู้ชม ทำเยอะหน่อยนะฮะ เลี้ยงทั้งสตูเลย <laughs> นะครับ โอเค ดูเนยก่อน โอ้ยร้อน ยังไม่ค่อยละลาย ต่ออีกครึ่งนาที ผมแนะนำเวลาละลายเนยนะคุณผู้ชมเอาชัวร์ที่สุดคือทำทีละครึ่งนาทีนะครับ ไม่ว่าความ แรงของ ไมโครเวฟคุณจะมากน้อยแค่ไหนเนี่ยเอาชัวร์ที่สุดเราทีละครึ่งนาที ถ้าไม่พอเราก็ต่อ แต่ถ้าคุณผู้ชมอัดไปเยอะเนี่ย มันเนยไหม้ขึ้นมา คุณก็เสียของนะงั้นก็ต้อง ระวังด้วยนะครับ โอเค ประมาณหนึ่ง นะครับทำให้หมดไปเลย ไอ้เจ้ามีดฟันเนี่ยคุณผู้ชมเห็นอย่างเงี้ยมันพิษส่งร้ายนะระวังนะผมเคยโดนผมปกติผมไม่ค่อยโดนมีดธรรมดาบาดผมโดนมีดนี้บาดตอนนั้นแบบดีว่ามันคมจัดนะแล้วแบบโห สุดยอด เสียเหลี่ยมมาก โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นต่อไปกันครับคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชมผมก็จะทาเนย นะครับเนยละลายนะฮะ อันนี้เราทำแบบง่ายๆนะฮะ ผมผมพยายามทำให้มันง่ายที่สุดเท่าที่แบบจะง่ายได้ง่ายถึงแบบบางทีอาจจะดูแบบเฮ้ยอะไรวะง่ายไปไหมด้วยเลยด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าผมอยากให้ เอาใจคนที่ไม่มีเตาอบนะครับใช้ Microwave คือ Microwave ก็อยากให้มันเป็นการใช้ Microwave ที่ที่ไม่ยุ่งยากไม่ไม่ยากจนเกินไปนะให้มันดูง่ายๆหน่อยด้วยนะครับดังนั้นมือโปรทั้งหลายที่ดูผมทำแล้วก็ขอขอความเห็นใจด้วยนะครับให้เข้าใจตรงจุดนี้ด้วย เอาไว้เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามี request พวกเมนู fine dining หรือว่าเมนูหรูๆเข้ามาอันนั้นค่อยไปว่ากันนะฮะอันนี้ อันนี้เราจริงๆเมนูเซต Microwave เนี่ยครับเราก็มาจากคุณผู้ชมทางบ้านนะครับที่ ขอกันเข้ามาว่าเอ้ยอยากได้ที่มันเป็น Microwave หน่อยเพราะแน่นอนส่วนใหญ่ผมว่าคนละร้อยละเก้าสิบกว่านะบ้านมี Microwave ติดเหมือนเหมือนครัวต้องมีมีดอะเดี๋ยวนี้ก็ต้องมี Microwave ฉันใดก็ฉันนั้นโอเคผมชวนคุยโน่นนี่นั่นไปนาน ทาเนยแล้วนะครับ โอ้อันนี้ทีเด็ดคุณผู้ชมไม่ต้องสับกระเทียมเลยนะครับไม่ต้องกลัวไปเคี้ยวเดี๋ยวจะติดฟันปากเหม็นนี่เลยครับ ผงกระเทียมเลยพี่น้องเลยโรยไปเลย นี่แน่นี่แน่นี่แน่ เยอะเยอะ หอมนะใช้ได้เลยผงกระเทียมนี้ผมว่า ผม ค่อนข้างปลื้มเจ้านี่เลยทีเดียวง่ายดีนะครับก็จะมีเจ้านี่อยู่สมมุติว่าอยู่หอก็ไม่ต้องสับไม่ต้องอะไรง่ายๆนะครับทีนี้พาสลีย์ครับ พาสลีย์สับโรยไปเลย โอเค ผมเอาพาสลีย์ไว้ข้างใต้ ข้างใต้อะไรข้างใต้ชีสครับ เพราะว่า มันจะได้ไม่ไหม้นะครับ ชีส จะได้เยิ้มๆนะครับน่าทานคุณผู้ชม โอเค หลังจากนั้น อันนี้ อันนี้สำคัญนะครับผมเตรียม ภาชนะเข้า <laughs> มีสิ่งคำรามด้วย <laughs> นะครับ เตรียมภาชนะเข้า Microwave ทีนี้เราอยากให้เขากรอบเนี่ยนะครับ ใน Microwave เราต้องรองกระดาษไว้ด้วย เพราะว่าเวลา Microwave คลื่น Microwave เนี่ยมันจะมันทำให้ของเหลวภายในจากจากจุดกลางเนี่ยสั่นสะเทือนออกมาข้างนอกนะครับ นั่นหมายความว่า มันจะมีความชื้นออกมาด้วยนะครับ ถ้ามีความชื้นแล้วไม่มีกระดาษซับมันก็ไม่กรอบนะครับ เราจะทำให้มันกรอบที่สุดเท่าที่จะกรอบได้ดังนั้น ผมก็จะ วางบน กระดาษ เขาเรียก paper towel นะฮะสำหรับ ใช้ทำอาหารอยู่แล้ว นะฮะไว้ซับปกติก็ไว้ซับน้ำมันอะไรอย่างนี้ก็ใช้ ใช้ไปเลย อืม จะได้กรอบ หมดไหมเนี่ย เอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมดอ่า ได้อยู่โอเคคุณผู้ชม ผมจะจัดสักประมาณสองนาทีนะครับ สองถึงสาม นาทีเดี๋ยวมาดูกัน Microwave ครับ เทคนิคอย่างหนึ่งนะครับเวลาปรุงอาหารพวกตระกูล อะไรก็ตามที่อยากให้กรอบนะเวลาเราออกหลังจากอบมันจะมีความชื้นอยู่นะครับพักเอาไว้แป๊บหนึ่งให้ความชื้นเขาระเหย แล้วเดี๋ยวเขาจะกรอบ แต่ก่อนที่จะกรอบผม จะใส่จานเลยผมไม่รอแล้ว เพราะว่าผมจะกินแล้ว อุ้ยร้อนเว้ย เดี๋ยวนะฮะ สวยๆนะ โอเคเดี๋ยวเราหา สลงสลัดอะไรวางสวยๆมี ผักสลัดอยู่พอดีเลย เป็น ไมโครสลัดคุณผู้ชม อืม โอเค กระเทียมโรยรอบๆเลยไหนๆก็เป็นปังกระเทียมแล้ว โอเคคุณผู้ชมเสร็จเรียบร้อยครับ Microwave Garlic Bread พร้อมเสิร์ฟครับ